เอาเอา แสดงความเคารพผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ตรงหน้าเรียบ ยกเอา กระผมร้อยโทดนัยจันทองเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำทหารใหม่มาทำพิธีต้อนรับและเปิดการฝึกทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่หนึ่งมีจำนวนยอด สองร้อยหกสิบสาม นายครับ
ข้าพเจ้า จะตั้งใจรับการฝึกอบรม
จะตั้งใจรับการฝึกอบรม
ต่อผู้บังคับบัญชา
ต่อผู้บังคับบัญชา
ครูฝึก
ครูฝึก
อย่างสุดความสามารถ
อย่างสุดความสามารถ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ขาดหนีราชการ
จะไม่ขาดหนีราชการ
จากกรมกองและสนามรบเป็นอันขาด
จากกรมกองและสนามรบเป็นอันขาด
ด้วยคำกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าและเพื่อน ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และองค์พระมหากษัตริย์
และองค์พระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และระเบียบของกรมกองอย่างเคร่งครัด
และระเบียบของกรมกองอย่างเคร่งครัด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
และจะไม่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ผู้บังคับบัญชาและพี่ทหารเก่าทุกท่านครับกระผมพลทหารนรินทร์อุมานี เป็นตัวแทนทหารรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่หนึ่ง มีความรู้สึกภูมิใจและปลาบปลื้มใจ ในความอบอุ่นที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญ
ให้กับทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่หนึ่ง ของค่ายเขตอุดมศักดิ์ หน่วยจึงได้จัดพิธีต้อนรับและเปิดการฝึกทหารใหม่ขึ้นในวันนี้ ซึ่งประกอบด้วยทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ นาย กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม นาย รวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม นาย ซึ่งได้มารายงานตัวเข้ารับราชการ และดำเนินการฝึกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ของกรมยุทธศึกษาทหารบก
เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีต้อนรับและเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่หนึ่ง ของค่ายเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ ในนามของข้าราชการค่ายเขตอุดมศักดิ์ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทหารใหม่ทุกนายแสดงเจตจำนงเข้ามารับรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารกองประจำการ และพวกเราทุกคนถือว่า ทหารใหม่คือผู้เสียสละ ที่แท้จริง นับตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้เดินทางเข้ามาภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์แห่งนี้ ขอให้ถือเสมือนว่าเป็นบ้านแห่งที่สองที่ทุกคนจะได้พักอาศัยอย่างอบอุ่น ผมขอยืนยันว่าสังคมทหารเป็นสังคมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก